พี่น้อง มวลชนคนดีผู้ รักความดีงามทุกท่านครับ เรามาร่วมกัน บำเพ็ญสิ่งที่ดีงาม ที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะก็เป็นหน้าที่ เป็นสิทธิและหน้าที่ของประชาชนไทยในรัฐธรรมนูญ ที่ได้ระบุเอาไว้ นะ ในช่วงนี้เราก็นะช่วงนี้เรามาช่วยกันติดตามนะเราก็มาติดตามดูว่า นะ ในชาติบ้านเมืองของเรามันมีสถานการณ์ต่างๆใช่ไหมที่มันเป็นผลเสียมันมีสถานการณ์ที่เป็นผลเสียต่อสังคมไทย นะโดยเฉพาะสถานการณ์ที่ มีนักโทษชาย นะเด็ดขาดทักษิณเนี่ยกับ นะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะทำอะไรแปลกๆ <laughs> ทำอะไรที่ เหมือนจะเป็นการทุจริตอย่างนี้เป็นต้นนะ เพื่อที่จะให้ตัวเองนะให้นักโทษชายทักษิณเนี่ย พ้นผิดอย่างนี้เป็นต้นนะ โดยเฉพาะเขาก็ทำกันมาเรื่อยๆเนี่ยนะ มีตั้งแต่การปรับนะ ระเบียบอะไรต่างๆมาพอปรับระเบียบแล้ว ขณะปรับระเบียบมาแล้วสภาพที่ตัวเองเป็นมันยังไม่เข้ากับระเบียบนั้น สภาพความเจ็บป่วยหรือสภาพที่ตัวเองเป็นอยู่มันไม่เข้ากับระเบียบนั้นนะระเบียบที่ปรับมาว่ามันสามารถพักโทษได้ สามารถที่จะเข้าโรงพยาบาลได้นะสามารถพักโทษได้มันไม่เข้ากับระเบียบที่ขนาดว่าแก้ระเบียบมาแล้วนะเพื่อไม่ให้ตัวเองผิดนะแต่มันก็ยังไม่เข้าอยู่นะ มันไม่เข้าอยู่แล้วจะทำยังไงมันถึงจะได้สิทธิอันนั้นอย่างนี้เป็นต้นนะเขาก็หาวิธี ที่จะนะเบี่ยงเบนข้อมูลละทีนี้หาวิธีที่จะโกหกข้อมูลเบี่ยงเบนข้อมูลเพื่อให้มันเข้ากับหลักเกณฑ์ที่ตัวเองจะไม่ต้องเข้าคุกนะจะได้นอนโรงพยาบาลโดยไม่ต้องเข้าคุกจะได้พักโทษได้อย่างนี้เป็นต้นนะก็พยายามทำทุกอย่าง นะพ่อครูใช้คำว่าโอ้โหเขาเนี่ยปรุงแต่งหรือว่า คิดนะจะว่าไปก็คิดพูดทำวางแผนต่างๆนะโอ้โหเก่งมากเลยนะละเอียดแยบยลมากเลยนะทั้งเขาแล้วก็ ทีมงานนะทีมงานของเขาผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยโอ้โหพ่อครูว่า วางแผนนี่ละเอียดแยบยลมากชนิดที่ว่า นะในต่างประเทศเนี่ยนะในโลกเนี่ยในต่างประเทศนี่ ยากมากเลยที่จะ หาใครเก่งขนาดนี้คือเรียกว่า นะ เรียกว่าน่าจะ เก่งที่สุดในโลกเลยนะที่ ต่างประเทศนี่ทำตามคิดตามไม่ทันเลยนะนึกไม่ออกเลยว่าเขาจะทำกันได้ขนาดนี้อย่างนี้เป็นต้น แต่ขนาดว่าเก่งอย่างนั้นนะเก่งว่าโอ้โหทำจนเข้ากฎเข้าเกณฑ์ได้นะจนว่าอะไรล่ะนะเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะราชการที่เกี่ยวข้องหรือ นักการเมืองต่างๆที่ว่าเกี่ยวข้องทั้งหมด หรือไม่เกี่ยวข้องก็ตามผู้ที่เชียร์อยู่นะบอกว่าเข้าเกณฑ์ทุกอย่างเข้าเกณฑ์ทุกอย่างเข้าเกณฑ์ทุกอย่างถูกต้องทุกอย่างเลยนะเขาว่าอย่างนั้นกันเลยนะออกมาพูดโอ้โหเข้าเกณฑ์ถูกต้องเข้าเกณฑ์ถูกต้องเข้าเกณฑ์ถูกต้องเลย แต่ถึงกระนั้นก็ยังหลบสายตาคนดีคนมีปัญญาไม่ได้ใช่ไหม ขนาดว่าออกแบบเนียนขนาดนั้นวางแผนเนียนขนาดนั้นนะ ยังหลบสายตาประชาชนคนดีคนมีปัญญาไม่ได้โอ้โหเพราะอะไรทำไมหลบไม่ได้รู้ไหม หนึ่ง เขาโกหกหลายเรื่องเหลือเกิน โกหกหลายเรื่องเหลือเกินมันก็เลยมีพลาดบ้างนะโกหกไปโกหกมาเอาไปเอามาเดี๋ยวคอยดูนะไอ้ตัวที่โกหกมันจะขัดแย้งกันเองอ่ะ มันจะขัดแย้งกันเองเดี๋ยวคอยฟังดูนะ จนมันขัดแย้งกันเองจนไม่รู้จะไปยังไงเลยเช่นจะยกตัวอย่างอย่างหนึ่งก็ได้นะโกหกจนมันขัดแย้งกันเองอ่ะเช่น ถ้าว่าแข็งแรงจริง นะถ้าว่าร่างกายนี่ไม่เสี่ยงแล้วนะจะต้องออกจากโรงพยาบาลได้เนี่ย ถ้าว่าไม่เสี่ยง ไม่มีความเสี่ยงแล้วสามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ในระหว่างที่เกิดสภาพที่ไม่เสี่ยงอ่ะจะออกจากโรงพยาบาลได้ หลักเกณฑ์ของกรมราชทัณฑ์คือถ้าคุณไม่เสี่ยงแล้วคุณก็ต้องกลับไปจำคุกใช่ไหม ก็ต้องกลับไปจำคุกตอนที่มันไม่เสี่ยงแม้แต่วันเดียวก็ต้องกลับไปจำคุกก่อนจะได้พักโทษอ่ะ ทีนี้อ้าวมันก็ไปแย้งกันอีก เขาก็จะบอกว่าตัวเองหนักเพื่อจะได้นอนโรงพยาบาลใช่ไหม เขาก็ต้องเพื่อจะได้นอนโรงพยาบาลโดยที่ไม่ต้องจำคุกก็ต้องบอกว่าตัวเองหนักใช่ไหม แล้วบอกว่าหนักต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องหลายวัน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 เสร็จแล้วเป็นไง หมอก็ไม่เก่งนะในการรักษาน่ะโอ้โหนะ6 เดือนไม่ดีขึ้นเลยขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงอย่างเดียวเลยใช่ไหม โอ้ส่งไปโรงพยาบาลมาตรฐาน นี่ <laughs> กรมราชทัณฑ์ส่งไปโรงพยาบาลมาตรฐานคือโรงพยาบาลตำรวจมาตรฐานยังไง6 เดือนไม่ดีขึ้นเลย แย่อย่างเดียวนี่คือพูดเพื่อให้ตัวเองอยู่โรงพยาบาลได้ เนี่ยมันแย้งกันใช่ไหมพูดเพื่อให้ตัวเองอยู่โรงพยาบาลได้เสร็จแล้วเป็นไง วันจะออกนะ ถ้าร่างกายไม่ดีขึ้นมันจะออกไม่ได้ เพราะร่างกายไม่ดีขึ้นต้องนอนโรงพยาบาลต่อ แต่ว่าตัวเองเนี่ยครบกำหนดที่จะออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว ถ้าอาการหนักต้องนอนโรงพยาบาลต่อถ้าเสี่ยงมากนะแต่ถ้ามันไม่เสี่ยงมันดีขึ้นแล้วถึงจะออกจากโรงพยาบาลได้ โอ้โหตลอด6 เดือนหมอไม่มีความสามารถจะรักษาเลยนะ ให้แบบมีความมั่นคงมั่นใจได้ว่าจะแข็งแรงนะความเสี่ยงนั้นจะหายไปแต่ ภายในวันเดียวนะภายในวันเดียวแข็งแรงทันทีไม่มีความเสี่ยงเลย โอ้โหรักษามา6 เดือนไม่มีปัญญารักษา แล้วเป็นไงมาเก่งเอาวันเดียวนี่นะหมอก็มาเก่งเอาวันเดียวนี่แหละ <laughs> มันประหลาดไหมมาเก่งเอาวันพักโทษนี่แหละ <laughs> อย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมมันแย้งกันเองอะ ตัวเองพยายามทำตัวเองให้หนักเพื่อจะว่าจะได้นอนโรงพยาบาลตอนที่ยังไม่ครบกำหนดพักโทษพยายามทำให้มันหนักมันเสี่ยงอันตรายเพื่อจะได้นอนโรงพยาบาลก็ต้อง ทำข้อมูลมาแบบนี้แต่พอจะออกจากโรงพยาบาลถ้ามันหนักมันก็ออกจากโรงพยาบาลไม่ได้ใช่ไหมก็เลยทำให้ หายเสี่ยงอันตราย โอ้โห หมอเนี่ย เป็นยังไงมันประหลาดเอายาอะไรไปให้กินนะอยากรู้เหลือเกินยาที่กินวันสุดท้ายเนี่ยยาอะไรเนาะปปช.ช่วยตรวจสอบด้วยนะครับประเด็นนี้นะว่าการรักษาที่รักษามาตลอดน่ะกินยาเดิมมาตลอดหรือเปล่าแล้วไปเปลี่ยนเอาวันสุดท้ายหรือเปล่า ถ้ากินยาเดิมมาตลอดรักษาแบบเดิมมาตลอดแล้วไปดีขึ้นวันสุดท้ายนั้น โกหกหรือพูดความจริง เห็นไหมประชาชนยังรู้เลยว่าถ้ารักษาแบบเดิมผลต้องเป็นแบบเดิมใช่ไหม มันจะเปลี่ยนเป็นแบบใหม่ได้ไงก็มันแย่มาตลอด6 เดือน ถ้าไม่มียาวิเศษอะไรสักอย่างมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกใช่ไหม มันแย่มาตลอด6 เดือนแล้วมันจะดีขึ้นวันเดียวได้ไงถ้าไม่เปลี่ยนยาใช่ไหมปปช.ช่วยตรวจสอบด้วยนะครับว่าวันสุดท้ายนั้นเปลี่ยนยาหรือเปล่า <laughs> เปลี่ยนยาหรือเปล่ามันถึงได้ดีขึ้นฉับพลันใช่ไหม เนี่ยเขาจะโกหกไปโกหกมาสุดท้ายอาจารย์ว่าเผลอๆหมอลืมเปลี่ยนยานะเนี่ยหมอลืมเปลี่ยนยานะเนี่ย จะว่าไปจริงๆนะปปช.ถ้าจะทำงานเร็วนะ ถ้าจะทำงานเร็วเนี่ยนะในการ ตรวจสอบความจริงเนี่ยนะครับฝากฟ้าฝากลมถึงปปช.นะครับส่งข่าวถึงปปช.อายัดข้อมูลทั้งหมดตั้งแต่วันนี้เลยครับ เก็บข้อมูลทั้งหมดอายัดข้อมูลทั้งหมดห้ามมีการเปลี่ยนแปลงเด็ดขาดเพราะพวกนี้ฉลาดมากไอ้หลักฐานปลอมมันทำได้ง่ายใช่ไหม อายัดข้อมูลทั้งหมดเลยรับรองตายคาที่ ตายคาที่เอาข้อเดียวนี่ก็ถ้าสมมตินะหมอไม่เปลี่ยนวิธีการรักษาเลยแต่มันดีฟับนี่นะไม่มีความเสี่ยงเลยเนี่ยมันเอ๊ะ มันยังไงนะ ไม่เปลี่ยนยาหรือเปลี่ยนยาแต่โอ้โห ดีขึ้นอย่างเร็วเลยนี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ายาอะไรถึงได้ดีขึ้นเร็วจัง โอ้จะได้ซื้อมาใช้บ้างเนาะโรงพยาบาลอื่นจะได้ใช้บ้างเนาะยาอะไรมันดีขึ้นวันเดียวนี่นะวิธีการอะไรมันดีขึ้นวันเดียวนี่นะโอ้อยากรู้จังเลยอยากรู้จังเลยอยากรู้ไหม อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม โอ้อยากรู้จังเลยยาอะไรมันช่างพิเศษเหลือเกินเขาวิจัยมาใหม่หรือไงนะมันถึงดีขึ้นแล้วดีขึ้นชนิดไม่ใช่ธรรมดานะ ปกตินะคนไข้หนัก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 นี้นะหนักมาตลอด6 เดือนเลยนี่นะ จริงๆก็ท่านก็ว่าไม่ได้ว่าหนักหรอกนะเดี๋ยวจะว่าพูดผิดท่านว่าวันแรกที่เข้าโรงพยาบาลน่ะหนักวันต่อมาน่ะไม่หนักเท่าไหร่ไม่หนักแต่ว่าขึ้นขึ้นลงลงอันตรายท่านว่างั้นเอ้าขึ้นขึ้นลงลงอันตราย6 เดือนก็ได้เอ้า เสร็จแล้วนี่นะวันจะกลับเนี่ย หมอก็ไม่ห่วงคนไข้เลย ว่ามันจะไปขึ้นขึ้นลงลงกลางทางหรือเปล่า ญาติก็ไม่ห่วงคนไข้เลยคนไข้ก็ไม่ห่วงตัวเองเลยญาติก็ไม่ห่วงตัวเองเลย นะไม่ห่วงเลยนะว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงมันจะอันตราย รถที่ส่งมารับคือรถ ambulance หรือมีเจ้าหน้าที่สุขภาพอย่างดีมาคอยระมัดระวังกันว่ามันอาจจะเสี่ยงอันตรายหรือเป็นรถส่วนตัว โอ้ ยาอะไรเนาะมันช่างวิเศษชนิดไม่มีความเสี่ยงเลยเอารถส่วนตัวมารับอุปกรณ์การแพทย์ก็ไม่มี แล้วคนที่มารับน่ะมีความรู้ด้านการแพทย์การพยาบาลหรือเปล่า ไม่มีเลยใครมารับเอ่ย ลูกสาวใช่ไหมเป็นหมอเป็นพยาบาลหรือเปล่าไม่ใช่เลยโอ้โหมั่นใจขนาดนั้นเลยนะว่ามารับแบบไม่ต้องมีบุคลากรทางการแพทย์อะไรเลยนะ มั่นใจมากว่าวิธีการรักษาดีมากหายขาดแน่นอน โอ้คงเป็นรายแรกของโลก <laughs> ดูท่าน่าจะเป็นรายแรกของโลกที่6 เดือนนี่ล่อแร่ล่อแร่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงมาตลอด6 เดือนเลยวันเดียวดีไม่มีปัจจัยเสี่ยงเลย โอ้โห ไม่เสี่ยงอันตรายอะไรเลย โอ้ เนี่ยโกหกไปโกหกมามันแย่งไปแย่งมาอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นอย่างนี้แหละคนที่ไม่พูดความจริงนะ คนไม่พูดความจริงเนี่ย พูดไปพูดมามันจะแย้งกันไปกันมาเองเนี่ยมันแย้งกันไปกันมาเองเพราะตัวเองพยายามพูดให้มันเข้ากฎเข้าเกณฑ์ทำให้มันเข้ากฎเข้าเกณฑ์โดยที่มันไม่ใช่ความจริง พอมันไม่ใช่ความจริงเนี่ยมันจะเปิดเผยของมัน สัจจะจะเปิดเผยของเขาเอง นะ เขาจึงบอกว่าสัจจะจึงบอกว่า นะเนี่ยไม่ได้เรียนเหรออาชญาวิทยาเนี่ยนะ ก็จบปริญญาเอกอาชญาวิทยามานะเขาว่างั้นนะ เขาบอกว่าโจรย่อมทิ้งร่องรอย คนไม่ดีย่อมทิ้งร่องรอย โอ้โห แล้วร่องรอยข่าวนี้เยอะมากเลยจบอาชญาวิทยามายังไงนะเขาปริญญาเอกอาชญาวิทยานะคือ ปริญญาเอกด้านการทำชั่วนะว่าคนทำชั่วเขาทำชั่วยังไงกันบ้างอาชญาวิทยาแปลว่าการทำชั่วนะ การทำชั่วลีลานั้นลีลานี้ นะคดโกงลีลานั้นลีลานี้ นะทำชั่วโหดร้ายลีลานั้นลีลานี้สรุปแล้วเขาจบวิชาทำชั่วมานะจบปริญญาเอกด้านการทำชั่วมานะส่วนอาจารย์นะจบปริญญาเอกตรงกันข้าม จบด้านพุทธศาสตร์การแพทย์พุทธศาสตร์จบด้านการทำดีมา โอ้มันจังจบคนละอันเลยเนาะ <laughs> อาจารย์จบด้านการเอาความรู้ด้านพุทธศาสตร์ด้านความดีนี่ไปรักษาโรคคนนะไปดูแลคนให้มีสุขภาพดีโอ้มันช่างจบกันมาคนละด้านเหลือเกิน <laughs> ท่านก็จบมาอีกด้านหนึ่งเรียนรู้วิชาการทำชั่วอาจารย์ก็จบมาอีกด้านหนึ่งเรียนรู้วิชาทำความดีทำให้เกิดประโยชน์สุขต่อสังคมนะมันก็มาประหลาดนะแล้วก็มาวิเคราะห์กันนะวิเคราะห์สังเคราะห์กัน เอาละนะท่าน นี่แหละนะเอ๊ะท่านอุตส่าห์จบมาด้านการทำชั่วเนี่ยนะท่านน่าจะปิดไอ้การทำชั่วนะให้มันมิดหน่อยเนาะ แต่ทำไมมันปิดไม่มิดพระพุทธเจ้าบอกวิบากของการทำชั่วนะ ในพระไตรปิฎกที่10ข้อที่79เนี่ยวิบากร้ายอันหนึ่งพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนั้น นะ เกียรติศัพท์อันชั่ว ย่อมกระชอนไปกระจายไปทั่ว <laughs> นี่เป็นวิบากกรรมอันหนึ่ง <laughs> อยากได้ไหมเกียรติศัพท์อันชั่วนั่นแปลว่าอะไรอ่ะโอ้โหพูดถึงเกียรติศัพท์เนี่ยเกียรติศัพท์นี่ก็โหเนาะเกียรติศักดิ์นี่โหรู้สึกเป็นเกียรติเหลือเกินเนาะ <laughs> เกียรติอันชั่ว <laughs> เกียรติศัพท์อันชั่วนะย่อมกระชอนไปกระจายไปทั่วไปทั่วไปทั่วนั่นแหละนะมันก็คนสรุปแล้วเป็นไงปิดบังมิดไหมไม่มิดหรอกจะบอกให้อาจารย์จะบอกให้นะต่อให้ใครปิดบังได้มิดในชาตินี้เลยนะเก่งขนาดว่าไม่มีใครรู้เลยว่าคุณทำชั่วนะจะบอกให้เสร็จแล้วก็ตายไป คุณไปเกิดใหม่ นอกจากคุณจะเดือดร้อนแง่นั้นเชิงนี้แล้ว วิบากกรรมอันหนึ่งรู้ไหมคืออะไร คุณไม่ได้ทำชั่วหรอกเพราะคุณสมมติว่าคุณกลับใจแล้วนะคุณไปเป็นคนดีด้วยนะคุณตายไปแล้วก็ทุกข์เข็ดขี้อ่อนขี้แก่เหลี่ยมนั่นมุมนี้เสร็จแล้วคุณก็ไปเกิดแล้วพยายามทำความดีด้วยนะคุณไม่ได้ทำชั่วแล้วแต่คนจะรู้สึกว่าคุณทำความชั่ว คนจะไม่ไว้ใจคุณคนจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนชั่ว ขนาดว่าคุณเป็นคนดีแล้วนะสมมตินะ เนี่ยคุณตายไปนะไปเกิดใหม่โหทุกแสนสาหัสใช้เวรใช้กรรมไปกลับใจเป็นคนดีนะคนยังไม่เชื่อถือคุณเลย คนยังรู้สึกเฮ้ยอันนี้ชั่วนี่ชั่วนี่ชั่วนี่ชั่วเคยบ้างไหมเราพยายามทำดีเต็มที่แล้วคนเข้าใจผิดเราเคยบ้างไหม นั่นแหละ ทำชั่วมาก่อนทั้งนั้นแหละ แต่ปางไหนก็ไม่รู้แหละ เศษวิบากเนี่ยยังทำให้คนเข้าใจว่าเราทำไม่ดีทั้งนั้นที่เราทำดีสุดชีวิตเลยนะนั่นคือความไม่ดีที่เราก็เคยพลาดทำมาเหมือนกัน คนจะเข้าใจว่าเราทำไม่ดียกตัวอย่างง่ายๆก็ได้เนี่ยคนที่ถูกขังในเรือนจำนะ ทำไม่ดีนะทำผิดกฎหมายโหสร้างความเดือดร้อนให้คนออกมาจากเรือนจำปุ๊บ กลับใจด้วยนะเป็นคนกลับใจแล้วไม่ทำชั่วด้วยไม่ต้องว่าหลายชาติหรอกก็ชาติเดียวนี่แหละ ชาตินี้ชาติเดียวเลยกลับใจแล้วนะสำนึกแล้วไม่ทำชั่วแล้วแต่คนจะเชื่อมั่นได้ไหมว่าคุณกลับใจ 100% เชื่อได้ไหม ยังเขายังบอกว่าขี้คุกขี้คุกอันนี้มันทำชั่วมาโอ้อย่าไปคบโอ้น่ากลัวไม่รู้กลับใจหรือเปล่าโอ้ไม่รู้มันจะไปทำอีกหรือเปล่าใช่ไหมคนยังมีความระแวงอยู่ใช่ไหม เห็นไหมวิบากกรรมมีจริงไหมมีจริง มีจริงพระเจ้าบอกว่าจะส่งผลในชาตินี้ชาติต่อไปและชาติอื่นๆสืบไป เพราะฉะนั้น โอ้โหนะ เขาตายไปตอนไหนไม่ได้แช่งให้ตายนะ ปางวันไหนก็แล้วแต่นะอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยถ้าตายไปนะเสียชีวิตไปนี่ก็ต้องโง่ไปทุกข์ทรมานแสนสาหัสเนี่ยนะเขาต้องไปทุกข์ทรมานแสนสาหัสนะไม่ได้ได้ดีอะไรหรอกเสร็จแล้วเนี่ยพอได้เกิดมาเนี่ยโอ้จะมีคนเข้าใจผิดเยอะแยะไปหมดเลยแต่กว่าจะได้เป็นคนนะยากนะยากช้าเสร็จแล้วพอได้เป็นคนก็จะเป็นคนนี่แหละคนที่โอ้โหถูกคดถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบเหมือนที่เขาเอาเปรียบคนอื่นนั่นแหละนะโอ้โหจะถูกคดถูกโกงถูกเอารัดเอาเปรียบแล้วก็ถูกเข้าใจผิดคนยังไม่ไว้ใจหรอกคนไม่ไว้ใจ เคยไหมเห็นคนบางคนถ้าคนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยคนนี้ไม่น่าไว้ใจเลยเคยเห็นไหม อยากเป็นแบบนั้นไหม โอ้ยไม่เอาไม่เอาเนาะเราไม่เอาเราเป็นคนดีดีกว่าทำความดีดันไม่ดีออกดีกว่าใช่ไหม นี่คือสัจจะอย่างเนี้ย นะ อ้าวเราลองมาดูอันนี้ก่อนนะลองมาดูว่า โจรย่อมทิ้งร่องรอยเนี่ยเรามาดูร่องรอยดูสิ อาจารย์ลองวิเคราะห์ร่องรอยแต่ละจุดนะเมื่อกี้วิเคราะห์ให้ฟังดูนะเราวิเคราะห์ดูซิว่า คุณทักษิณกับขบวนการของคุณทักษิณนี่นะ ทิ้งร่องรอยอะไรไว้บ้างนะนี่พวกเราก็ช่วยกันวิเคราะห์โอ้ยไม่ใช่แต่เรานะอาจารย์ไปดูที่สื่อนะโอ้ยเขาจับไอ้พิรุษนะจับไอ้ข้อที่ไม่ถูกต้องอ่ะข้อโกหกอ่ะ จับข้อโกหกข้อพิรุธหรือข้อที่เสี่ยงต่อการโกหกอ่ะโอ้โหไปดูที่สื่อตอนนี้เขาวิเคราะห์เต็มไปหมดเลยนะ คนนั้นก็วิเคราะห์คนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์คนนี้ก็วิพากษ์วิจารณ์เห็นไหมวิบากไม่ดีเป็นไงเกียรติศัพท์อันเลวย่อมกระชอนไปกระจายไปทั่วใช่ไหม เขาโหเขาวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์กันเหลี่ยมนั่นมุมนี้เหลี่ยมนั่นมุมนี้เนี่ยอาจารย์ลองวิเคราะห์บางประเด็นลองดูเนาะเท่าที่จะ เหตุการณ์นี้เท่าที่จะพอวิเคราะห์ได้นะว่าเป็นยังไงมั่งเนี่ยเอาก็เนี่ย เอาตั้งแต่อาการหนักๆเอ้ยอาการเบาๆมาสิเนาะ ก่อนที่จะมาเข้าเรือนจำเนี่ยก็อาการแข็งแรงแข็งแรงมาเลยเนาะแข็งแรงแข็งแรงโกโก้มาเลยก่อนมาก็โหชกกระสอบทรายอะไร โกโก้มาเลยนะมาก็ยังโกโก้เลยพอเข้าไปปุ๊บกลางดึกป่วยหนักเลยใช่ไหมวิกฤตหนักเลยใช่ไหมซึ่งโอกาสที่คนแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงนี่นะ คนแข็งแรงจะเป็นอย่างนั้นโอกาสเป็นไปได้ง่ายไหม ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลยมันยากมากเลยนะที่จะเป็นไปอย่างนั้นอ่ะนี่ก็เป็นข้อที่คนตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะมันน่าจะโกหกมากกว่าความจริงใช่ไหม คนก็ตั้งข้อสังเกตไปแล้ว เสร็จแล้วเนี่ยโอ้บอกว่าอาการวิกฤตหนัก อันตรายมากวิกฤตหนักว่างั้นนะ อันตรายมากวิกฤตหนักต้องเข้าโรงพยาบาลด่วนเสร็จแล้วเป็นไงโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่กล้ารักษาเลยโอ้โหหนักขนาดโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่กล้ารักษานะแม่อันนี้อาจารย์ก็อยากรู้รายชื่อแพทย์ของโรงพยาบาลราชทัณฑ์เหมือนกันนะว่า อยากรู้ว่าจบอะไรมาบ้างถนัดอะไรบ้างนะก็อยากรู้ว่า มันห่วยขนาดนั้นเลยเหรอ โรงพยาบาลราชทัณฑ์น่ะห่วยขนาดนั้นเลยเหรอ ห่วยขนาดไม่เอาผู้ป่วยไปตรวจเลยนะโอ้ ไม่ยอมตรวจไม่ยอมอะไรตรวจสักหน่อยก็ยังดีนะหรือว่าไม่มีผู้เชี่ยวชาญขนาดนั้นเลยหรือนะก็อยากจะรู้ว่าโรคที่เป็นน่ะนะ ไม่มีผู้เชี่ยวชาญเลยเหรอ โรงพยาบาลราชทัณฑ์นี่ก็ว่า น่า จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีพอสมควรเอาเถอะบางทีก็เกินความสามารถจริงๆก็ได้เนาะเอายอมก็ได้เอา ยอมทำท่าเชื่อก็ได้แต่ไม่เชื่อยากก็เกิน <laughs> เพราะโอกาสโกหกมีมากมาย เพราะจริงๆแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก่อนแล้วตรวจก่อนใช่ไหม ตรวจให้มันเรียบร้อยก่อนแล้วก็โหค่านี้ไม่ไหวแล้วผลแลบแบบนี้ร่างกายแบบนี้โอ้โหหนักมากหนักมากไม่ไหวแล้วส่งโรงพยาบาลตำรวจด่วนเลยใช่ไหม มันต้องตรวจเป็นขั้นเป็นตอนหน่อยปปช.ตรวจหน่อยนะว่าไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์น่ะไม่ใช่ดูแต่อาการแล้วส่งเลยหรือเปล่า <laughs> มีการตรวจแลบตรวจอะไรอะไรตามสมควรไหมนะเนี่ยแต่ละขั้นตอนเนี่ยต้องดูดีๆเลยเสร็จแล้วพอไปโรงพยาบาลตำรวจเป็นไงบอกว่าเข้าชั้น14ทันทีว่างั้นนะ โอ้ นี่นายแพทย์ใหญ่นะให้ข้อมูลมาว่าโหต้องเข้าชั้น14เลยว่างั้นนะ พอเข้าชั้น14เลยนี่นะเอ๊ะ ป่วยหนักนะ ป่วยหนักนะ แล้วเข้าชั้น14ทันทีมันประหลาดจริงๆนะไอ้ชั้น14เนี่ยมันเป็นห้องพิเศษ ห้องพิเศษนะห้องพิเศษนี่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจะไม่เท่าห้อง ICU หรอกเข้าห้องฉุกเฉินเข้าห้องเท่าห้อง ICU เพราะอันนี้จะมีเครื่องมือที่ช่วยชีวิตของคนที่ป่วยหนักอ่ะมันจะต้องไปผ่านห้องนี้นะ อ้าวปปช.ช่วยตอบช่วยตรวจสอบหน่อยนะผ่านห้องฉุกเฉินผ่านห้อง ICU หรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านเนี่ยมันแปลกมากเลยนะเหาะขึ้นไปชั้น14เลย แล้วชั้น14นี่เป็นชั้นของห้อง นะ บอกว่าเป็นห้องดัดแปลงเอาพอไปชั้น14เอาประเด็นให้ก่อนนะชั้น14เนี่ย มันไกลไกลมันสูงสูง เวลาเกิดอะไรขึ้นน่ะจะมาห้องฉุกเฉินจะมาห้อง ICU ทันไหม นี่มันประหลาดนะมันมาไม่ทันนะถ้าเกิดอาการหนักๆใช่ไหม มันมาไม่ทันนะ แล้วเอาไปอยู่ทำไมไกลขนาดนั้นน่ะผู้ป่วยหนักใช่ไหม ทำไมเอาไปอยู่ไกลจังเลยชั้น14นู่นน่ะนะนี่แหละโอ้โหประชาชนดูแล้วก็เอ๊ะโกหกให้มันเนียนกว่านี้หน่อยได้ไหม โอ้ยจะเป็นโจรทั้งที <laughs> จะชวนกันเป็นโจรทั้งทีก็อย่าให้คนดีคนมีปัญญาจับได้หน่อยได้ไหม ขนาดคนที่ก็ไม่ค่อยรู้อะไรเขายังจับได้เลยใช่ไหม โอ้ย เสียเครดิตจบอาชญาวิทยามาจริงๆ เสียเครดิตจบแพทย์มาจริงๆ เป็นมีแต่คนฉลาดฉลาดโกหกเก่งกว่านี้หน่อยได้ไหม โกหกแน่จริงโกหกอย่าให้เราจับได้ แต่นี่โอ้โห จับได้เป็นช็อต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 เลยนะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกโรงพยาบาลมาตรฐานผู้ป่วยวิกฤตหนักจะเอาไปไว้ชั้น14เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ เอาไปไว้อย่างนั้นไม่มาตรฐานหรอกโอ้ยมาตรฐานอะไรเอาไปไว้ไกลปืนเที่ยงเชียวเอาไปไว้ไกลเชียวแล้วเวลาเดือดร้อนหนักๆก็วิกฤตหนักๆก็จะมาจุดที่มีหยูกยามีอุปกรณ์สำคัญสำคัญทันเหรอใช่ไหม แล้วท่านก็บอกอีกนะ ทีนี้นะ ยังบอกอีกนะว่า คนก็ทักเข้าไปอีกวันนี้ ทีนี้คนก็ทักเข้าไปว่าไง คนทักเข้าไปว่า เฮ้ย ไปอยู่ชั้น14ชั้นสูตรชั้นหรูโอ้โหห้องหรูเลยห้องโหพิเศษเลยใครก็โหคนพิเศษทั้งนั้นไปอยู่คนพิเศษคนมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมีอะไรก็แล้วแต่ไม่มีใครไม่ได้มีใครเข้าไปง่ายๆนะชั้นเนี้ยไอ้ตรงนี้เรียกว่าเป็นห้องพิเศษว่างั้นนะ พิเศษกว่านักโทษคนอื่นหรือเปล่า มันไม่เท่าเทียมหรือเปล่าคนก็ตั้งข้อสังเกต หมอใหญ่ก็รีบออกมาปฏิเสธเลยไปดูข่าวได้เลยนะหมอใหญ่บอกว่าอย่าพูดว่าห้องพิเศษเลยครับจริงๆแล้วมันเป็นห้องปรับเอาจากเดิมดูแลผู้ป่วยโควิดแล้วก็มาปรับเอาน่ะแอร์ยังเสียเลยครับเลยเอาพัดลม2ตัวไปแทน คือพยายามพูดว่าไม่ได้เหลื่อมล้ำนะไม่ได้เหลื่อมล้ำนะอยู่ลำบากลำบากนะ อยู่ห้องพัดลมลำบากลำบากไม่ได้เหลื่อมล้ำเลย เสร็จแล้วทีนี้คนเขาก็บอกว่าไงคือพยายามพูดเห็นไหมพอเขาทักไปว่า เหลื่อมล้ำหรือเปล่าพยายามพูดไม่ให้เหลื่อมล้ำพอพยายามพูดไม่ให้เหลื่อมล้ำก็ต้องพูดว่ามันเป็นห้องไม่ค่อยดีใช่ไหม ไม่ค่อยวิเศษอะไรหรอกแอร์ก็ตายนะต้องใช้พัดลมแทน อ้าวแอร์ตายใช้พัดลมแทนแล้วเอาคนไข้วิกฤตหนักไปอยู่ห้องไม่ค่อยดีนี่นะ โอ้ยมันก็มาแย้งกันเองอีกเห็นไหมเห็นไหม เอาไปเอามาโกหกไม่ออกเลยใช่ไหม เห็นไหม แล้วคนไข้วิกฤตหนักคุณเอาไปอยู่ห้องไม่ดีทำไม ใช่ไหม เอาแล้วทำไมทำไงพอคนเขาบอกว่าห้องมันไม่ดีออกมาพูดอีกว่าห้องมันดีนะ มันเป็นห้อง กึ่ง ICU ว่างั้นนะ โอ้ยทำไมพูดกลับไปกลับมาคุณหมอใหญ่ ทำไมพูดกลับไปกลับมาเดี๋ยวบอกว่าห้องไม่ดีเดี๋ยวบอกว่าห้องดีตกลงมันดีหรือไม่ดี ตกลง ดีหรือไม่ดีหรือโกหก <laughs> ไอ้ที่โกหกกันแน่ๆอยู่แล้วแหละดีหรือไม่ดียังไม่รู้เพราะไม่ให้ใครขึ้นไปดูเลยใช่ไหม ถ้าบริสุทธิ์จริง ถูกต้องจริงไม่ได้โกหกใครกลัวคนขึ้นไปดูทำไมใช่ไหม <laughs> เนี่ย ตกลงห้องมันดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดีดีหรือไม่ดี <laughs> ถ้าเขาบอกว่ามันเหลื่อมล้ำก็บอกว่าห้องไม่ดีถ้าเขาบอกว่ามันจะเสี่ยงต่อผู้ป่วยนะก็บอกว่าห้องดีเอ้าตกลงดีหรือไม่ดีตกลงโกหกใช่ไหม <laughs> ส่วนดีหรือไม่ดีไม่รู้เพราะไม่ได้ไปดูใช่ไหมแต่ที่รู้ๆคือโกหกแน่ๆใช่ไหม <laughs> เอ้าก็คุณพูดสองอันนะมันต้อง <laughs> ตัวจริงมันต้องเป็นอันหนึ่งใช่ไหม แต่คนโกหกไง คนจะโกหกก็จับโกหกได้แล้วเนี่ยโอ้โหพอบอกคนไข้หนักก็บอกว่าห้องดี <laughs> ห้องดีห้องมีคุณภาพดีพอบอกอาการพอบอกว่าเหลื่อมล้ำเป็นไงบอกห้องไม่ดีเอ๊ะทำไมทำอย่างนั้นน่ะ ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย ก็แก้ตัวไปน้ำขุ่นๆไปอย่างนั้นใช่ไหมแก้ตัวไปทีละประเด็นทีละประเด็นใช่ไหมพอแก้ไปทีละประเด็นทีนี้ประเด็นมันแย้งกันเถอะมันขัดแย้งกันนะประเด็นมันขัดแย้งกันเองอ่ะเขาก็จับได้สิว่าคุณโกหกอ่ะใช่ไหมเนี่ยมันโอ้โหต้องไม่รู้กี่เรื่องกี่เรื่องไงโอ้โหพอโกหกเนี่ยมันลามไปเรื่อยลามไปเรื่อยเลยเนาะ นะเสร็จแล้วนะ แล้วมันสิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งเลยเพราะว่าบุคคลสำคัญนะและอาการหนักมากเลยต่อให้คุณว่าชั้น14เป็นห้องกึ่ง ICU มีอุปกรณ์พอสมควร สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่ง2อย่างนะ หนึ่งถ้าผู้ป่วยเสี่ยงมากคุณไปอยู่กึ่ง ICU ทำไมคุณไม่ไป ICU เลยใช่ไหม